พิ้งกี้โผล่เคลื่อนไหวไอจีเบิร์ดหลังมีข่าวเตรียมกลับมาขายน้ำส้ม-เสื้อ เชื่อว่าหลายๆคนคงยังเสียใจกับการจากไปของนักแสดงสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เรียกได้ว่าเป็นการจากไปแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว และถึงแม้ว่าจะผ่านมาราว2 สัปดาห์แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้รับการสรุปสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง แตงโมนิดาโดยการจากไปครั้งนี้ของแตงโมนิดา นับว่าเป็นข่าวที่เศร้าสะเทือนใจของใครหลายๆคนอย่างแน่นอน ซึ่งหลังจากที่แตงโมนิดาเสียชีวิตก็ทำให้หลายๆคนได้รู้จักกับเบิร์ดแฟนแตงโม ผู้ชายที่ใครๆก็ยกย่องให้ว่าเป็นรักแท้ของแตงโมนิดาทำทุกอย่างโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แม้โดนชวนเข้าวงการบันเทิงก็ไม่เอา อีกทั้งเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านแอนนาทีวีพูได้ออกมาเผยข่าวว่าเบิร์ดแฟนแตงโม เตรียมผลิตเสื้อออกมาขายจำนวน 1,000 ตัวซึ่งเป็นเสื้อที่ช่วยกันออกแบบกับแตงโมนิดา และแตงโมก็ยังชอบมากๆอีกด้วย ในเวลาต่อมาทางด้านผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกโพสต์รูปภาพของเบิร์ดและรถยนต์พร้อมข้อความว่า พี่เบิร์ดมารับรถไปขายน้ำส้มฝาก support กันด้วยนะคะ #เบิร์ดแฟนแตงโม ซึ่งก็มีทางด้านชาวเน็ตเข้ามาเป็นกำลังใจให้อย่างมากมาย ล่าสุดทางด้านเบิร์ดโพสต์รูปภาพแตงโมนิดาพร้อมข้อความ My B และอีโมจิรูปหัวใจพร้อมกับแท็กไปหา แตงโมนิดาโดยทางด้านพิงกี้สาวิกาเพื่อนสนิทของแตงโมนิดาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า คิดถึงนางฟ้าส่งพลังให้เบิร์ดเยอะๆนะ